ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง หุ้นดาวโจนส์ รอบปกติและ วี ไอ พี ของแม่น้ำหนึ่ง
วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองห้าหกแปด แนวทางคืนนี้วิ่งรูดแปดกับเจ็ด ฟันแปด จับแปดเจ็ด แปดสอง แปดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดศูนย์ และเจ็ดห้า ชุดสามตัว แปดเจ็ดสอง เจ็ดสองศูนย์ และแปดสองห้า
ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยแม่น้ำหนึ่ง เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ